ก็คือว่าสัมมาสัมพุทโธเนี่ย ขับเน้นการแทงตลอดอริยสัจสี่ที่เป็นปฏิเวทญาณนะที่ควงไม้โพธิพฤกษ์แต่ถ้าพุทโธเนี่ยเริ่มขับเคลื่อนที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ประกาศใช่ไหมประกาศพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นแหละ พลังของพุทโธประกาศสังขารวิการและขณะนิพพานแล้วพูดบัญญัติว่าจะแสดงให้คนอื่นเนี่ยต้องขับเน้นบัญญัติออกมานะครับ เช่นพูดคำว่าทเวเมภิกขเว อันตาปัปปจิเตนานาเสวิตภา โยจายังกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโค ฮีโนคัมโมโปทุชนิโกนริโยอนาถสันนิโตเนี่ยนั่นแหละ ขับเคลื่อนจากพุทโธ ใช่ไหมเพราะแทงตลอดอริยสัจสี่ด้วยสัมมาสัมพุทโธแล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณ มาประกาศเทศนาญาณก็เทศ อบรมพร่ำสอนให้หมู่สัตว์ทั้งหลายได้ตรัสรู้ตามนี่คือพุทโธ เอาหมู่สัตว์ไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ ก็ต้องมาบอกว่าทุกข์คืออะไรต้องรู้บัญญัตินะ เช่นชาติทุกข์เป็นอย่างนี้ชราทุกข์เป็นอย่างนี้พยาธิทุกข์มรณะทุกข์โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาสะอปิเยหิสัมโยคะทุกข์ปิเยหิปโยคะทุกข์ยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุบาทานขันธาทุกขานี่บอกทุกรายละเอียดแยก นี่คือ พุทโธ แล้วก็บอกเหตุให้เกิดทุกข์กามตัณหาเป็นแบบนี้ภวตัณหาเป็นแบบนี้วิภวตัณหาเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรัสถึงนิโรธใช่ไหม ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาโอ้โหพูดถึงทุกขนิโรธทุกขนิโรธเนี่ยสภาวะที่ดับวัฏทุกข์อาเสสวิราโคจาโคปฏินิสักโคมุตติอนารโยเนี่ยพูดถึงในเรื่องของพระนิพพานแล้วก็ตรัสเรื่องมรรคสัจแต่เนี้ยใช่ไหม แต่เรื่องสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยพุทโธเนี่ยต้องพูดบัญญัติ เจาะไปเพื่อให้สัตว์ทั้งหลายได้เห็นความจริงเหนื่อยไหม มหากรุณาที่คุณเหนื่อยมากนะเหนื่อยมากต้องขับเน้นมาก เหนื่อยจนทุกวันเนี่ย <laughs> พูดแล้วพูดอีก <laughs> เข้าใจยังพูดแล้วพูดอีกพูดก็หลุดพูดก็หลุดกันอยู่นี่แหละไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวก็ลืมอีกแล้วนั้นสรุปแล้วก็คือสัมมาสัมพุทโธ กับคำว่าพุทโธเนี่ยพระฉะนั้นในกรณีที่สุทัตตะเนี่ยได้ยินคำว่าพุทโธ โอ้โหท่านศึกษามาดีในสังสารวัฏมากใช่ไหม พอได้ยินคำนี้ว่าตรัสรู้สังขารวิการและขณะนิพพานและบัญญัติทรงประกาศ เทศนาญาณยังหมู่สัตว์ทั้งหลายให้ตรัสรู้เราต้องมองก่อนว่าในแคว้นมคธเนี่ย ในตัวเมืองหลวงเนี่ย9โกฏ90 ล้านเนี่ย แล้วก็นอกอีก9โกฏรวมเบ็ดเสร็จก็คือ9ทั้งหมด180 ล้านชีวิต ประชากรเนี่ย ในแคว้นมคธ แคว้นมคธแต่ก่อนไม่เล็กแล้วท่าเงี้ย ถ้าปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันใน อุตระไอ้แคว้น เขาเรียกว่ารัฐอุตรประเทศมีประชากรอยู่ 100 กว่าล้านเนี่ย อุตรประเทศนะตอนนี้ ถ้าในแคว้นพิหารก็มีประมาณ60 ล้านใช่ไหม ถ้าอินเดียทั้งประเทศก็แปลว่าพันกว่าล้านพันกว่าล้าน ฉะนั้นประชากรตอนที่พระเจ้าในแคว้นมคธในยุคนั้นเนี่ยประชากรก็180 ล้านในแคว้นเนี่ยในประเทศเนี่ยลองคิดดูที่ว่าพุทธศาสนาอย่างรากลง เมื่อ พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวฬุวันและในวันที่พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวฬุวันนั้นราชคณะเศรษฐีก็ถวายวิหาร60หลัง ใช่ไหม60หลังถวายวิหาร60หลังให้พระมหาเถระ60รูปใช่ไหม ที่ส่งไปประกาศพระศาสนา60หลังถวายวันนั้นน่ะ วันที่ถวายวัดเนี่ย แล้วต่อมาต้องมีการขยายกุฏิแน่นอนเนี่ยครั้งแรกนะ60หลัง ถวายแล้วก็ต้องสร้างพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้าน้อมถวายพระพุทธเจ้าแน่นอนใช่ไหม นั่นแหละก็ถวายกัน และราชคหาเศรษฐีเป็นน้องเขยอนาถบิณฑิกะหรือสุทัตตะเศรษฐีเนี่ยเป็นน้อง ฉะนั้นในวันที่อนาถบิณฑิกะเนี่ย มาที่ฟ้านมคธเนี่ยปกติก็โหน้องเขยก็ต้อนรับอย่างดีมาวันนั้นเขาไม่สนใจเลยอ่ะ <laughs> เขาไม่สนใจเลยครับเขามัวแต่สารวนอยู่กับการเนี่ยจัดเครื่องอุปโภคบริโภค เขาถามว่าเป็นงานอาวาหะมงคลหรือวิวาหะมงคลหรือเป็นงานต้อนรับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยบอกไม่ใช่ พรุ่งนี้ นิมนต์ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พอได้ยินคำว่า พุทโธแค่นี้โอ้โหนอนไม่หลับเนี่ยสุทัตตะเนี่ย ปีติทั้งห้าเกิด